สวัสดีครับคนดู วันเนี้ยผมก็จะไม่ได้จะบอกเว้ยเนี่ยคือไอช่องเนี้ย แม่งเกรียนผมเว้ย เกรียนผมไปประมาณ100 บาทนะแต่คือแบบผมก็โง่เองแหละที่ผมไปซื้อรหัสมันอะ แต่คือผมอะจะเอารหัสเดี๋ยวไปแจกเว้ยแล้วดูฐานคนดูมาดิต้อง 25,000 เว้ย เนี่ยรหัสเนี้ยอันเนี้ยที่ผมไปซื้อมันเว้ย มันขาย100 บาทเว้ย ดูนะเนี่ยดูดิ โหยังเฟี้ยว เวลาดูมันเขียนนะดูมันเขียนนะเนี่ย เว้ยดูมันเขียนซะดิบดี อ๋อทำซะสวยเลยดูมันทำ อ๋อ เฮีย อย่าลืมไปกดติดไลค์ช่องมันด้วยนะครับท่านผู้ชม คือผมก็โง่เองแหละแต่ผมก็อยากได้รหัสไปแจกคนดูไง คือแบบช่วงนี้แบบโลกมากอยากได้ รหัสใหม่อะอะไรประมาณนั้นอะ ได้ดูดิโอ้โหเกยากุซ่าโอ้โหหัวคาบุกิ ตอนนั้นก็หายากอยู่นะตอนนี้ก็แบบ คงจะหาง่ายเกินหรือมั้ง เนี่ยช่องนี้แหละอย่าลืมไปกดติดไลน์มันเดี๋ยวผมก็จะเปิดไลน์ให้ดูนะว่ามันเป็นยังไง ก็นี่นะครับตอนผมเปิดไลน์นะครับเนี่ยดูดิ เดี๋ยวผมอะไรดูโดยแบบตั้งแต่จังหวะและตอนจะซื้อเลยนะ คือตอนมันก็โลกแล้วไงตอนเนี้ย คือดูนะนี่มันส่งมาทุกวันเลย นี่ไงขอให้ด้วยครับไปตอบไลน์ขัดคอนิดนึง ตอบซะดีสนใจรหัสสอบถามได้ครับ มันก็บอกว่าครับผม ได้จริงใช่ไหมครับมันก็บอกว่าได้จริงขอ ดูแป๊บ มันมีหมัดไฟไหมอ่ะไม่มีนะมันมีหมัดไฟไหมเพราะผมก็แบบมันก็บอกว่าไม่มีไฟเดี๋ยวก็เอามาขายเอง แล้วมันจะได้ในรูปแบบไหนมันก็บอกว่าเฟซครับข้อซื้อจ่ายเลยไหมครับผมก็บอกจ่ายเลยไม่มีอะไรไม่มีเจอจ่ายเสริมอะไรใช่ไหม มันก็บอกไม่มีนะนี่มันก็เบอร์มันนะนี่ก็โทรไปหามันได้นะดูนี่ 0969285804 นี่มันก็บอกผมก็บอกเคครับนี่ผมก็โอนให้100 บาทนี่ดูมันส่งสติกเกอร์มาส่งสติกเกอร์ผมก็ใจสั่นแล้ว ให้สินค้านายทำรูปสวยดีนะนี่มันก็บอกเคครับไปหลอกกูประจานแน่ เนี่ยมันโอ้โหโคตรเหี้ยเลยอ่ะดูดี นะเนี่ย เดี๋ยวผมเปิดช่องมันก่อนนะ คือโอ เดี๋ยว ดูก่อนนะ คือผมอัดเสียงแยกกับวิดีโอไง คือแบบจะพูดได้ตรงจำเท่าไหร่คือเนี่ย มันก็มีแบบหลายวิดีโอนะที่แบบมันโอ้โห ผมทนไม่ได้ว่ะ คือถ้าแบบผมโดนเกลียนแล้วใช่ไหมคนอื่นมันผ่านมาที่โดนมันเกลียนอ่ะก็คงจะมีเยอะกว่านี้นะ โอ้โห สุดยอดเลยเหี้ยช่องเนี้ย ผมทนไม่ไหวผมเลยต้องแบบมาแชร์นะแต่คือผมก็โง่เองแหละ ก็จะด่าผมก็ด่าได้นะแต่คือผมก็จะเอามาบอกคนอื่นด้วย เผื่อคนที่โดนไง ผมแบบเครียดเลยว่ะ นี่ ตอนที่คุยกันในไลน์ก็แบบคุยซะดีนะ แล้วก็ไม่ได้เหี้ยอะไรเลย คือคุณดูนะตอนที่คุยกันในไลน์มันบอกว่า อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แบบเบอร์นี้เบอร์นี้คุยซะดิบดีเลยนะ แต่สุดท้ายมันก็คือแบบ เคครับบายครับ ปกคุณสวยดีนะเอาเหี้ยแล้วก็ไม่ได้อะไรเลยนะ แล้วดูมันทำสิ มาทำกันได้ลงคอเนาะ ช่องก็ ซับก็เยอะนะและดูมันทำกับผมสิ เฮ้ยเหี้ยจริงๆเลยว่ะ ก็อย่าลืมไป dislike ช่องมันด้วยนะไอ้เหี้ยเนี่ย คลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละ ไปละ